เราก็ได้ปลามาแล้วนะคะ พี่ปูก็ทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะคะนานแล้วไม่ได้ทำ ส่วนมากลาบปลาดุกจะเป็นพี่สาวอะค่ะ ทำนะคะ พี่ก็จะเอาเนื้อนะคะ พี่ปูก็จะเอาเนื้อนะคะ แล้วก็เอาไปสับนะคะ อันนี้เราก็ เคลียร์เนื้อออกนะคะ เอาเนื้อออกนะคะ เราจะทำลาบปลาดุกนะคะ แต่ว่าเราซื้อเข้ามาเนาะง่ายๆค่ะ เราทำง่าย เดี๋ยวเรามาเคลียร์ก้างด้วยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวก้างจะติดคอนะคะ หลังจากที่เราเคลียร์ก้างเสร็จนะคะ พี่ปูเคลียร์แล้วนะคะ ในส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะมาสับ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 นะคะ ขอลองผ้านิดนึงนะคะ มันดังนะคะ ดังค่ะ นะคะ ก็จะสับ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 นะคะ สับ แล้วเราก็จะไปใส่ บีบมะนาวใส่นะ โอ้เสียดายนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่พื้นเราสะอาดค่ะ จะมาสับสับสับแล้วก็เคลียร์เก็บก้างออกไปด้วยนะคะทุกคน สับสับไปเรื่อยๆนะคะ สับได้แล้วนะคะ พี่ปูก็จะเอามาใส่ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ สับแล้วนะคะ พี่ปูก็จะมาใส่มะนาวนะคะ บีบมะนาวใส่ลงไปนะคะ พี่ปูทำกินคนเดียวนะคะ เมื่อวานซื้อแกงขี้เหล็กมา แกงขี้เหล็ก นี่ค่ะ เราก็ไปบีบมะนาวใส่ตามความต้องการของเรานะคะ ทุกคน พี่ปูคิดว่า เท่าไหร่เราค่อยเติมเอาค่ะพี่น้อง นะคะ เราชอบแค่ไหนเราค่อยเติมเอานะคะ ก็ง่ายๆนะคะลาบปลาดุกเรานะคะ ก็เก็บก้างทิ้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเช็ดนะคะ โต๊ะนะคะ ใส่หอมแดงด้วยนะคะ จริงๆมีมะม่วงนะคะ แต่พี่ปูไม่ใส่ ใส่ลงไปเลยค่ะนะคะ หอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ กินแบบกินสมุนไพรเลยนะคะ หั่นสะระแหน่ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็พริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันเลยนะคะ ทุกคน พริกก็จะหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ตามใจพี่ปูนะคะเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง เราก็จะมาใส่น้ำปลานะคะ พี่ปูก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะลาบปลาดุก เพราะว่าไม่ได้ทำนานแล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะนะคะ พอหรือยังเอ่ย ไม่รู้ว่าเขาใส่ปลาร้าหรือเปล่านะคะ พี่ปูว่าใส่สักหน่อยดีไหม เพราะว่าเรากินเองเนาะ มันไม่มีใครกินด้วย ไม่มีใครกินด้วยนะคะ เช้าเช้าลูกเขาไม่กินข้าวนะคะ พี่ปูก็จะมาคนๆเลยนะคะ แล้วก็จะมาดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ฝีมือเรานะคะ มะนาวพอไหมนะคะ นี่ก็คือก้อยปลาดุกสำหรับฝีมือพี่ปูนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เสียงดังมากนะคะพี่น้อง พี่ปูไม่ใช่คนเรียบร้อยนะคะ เป็นคนซุ่มซ่ามนะคะ ปูก็จะมาชิมดูนะคะว่ามันโอเคไหมนะคะ ลืมใส่ชูรสค่ะทุกคน โอเคแล้วค่ะ เปรี้ยวได้แล้วนะคะ เปรี้ยวได้แล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก้อยปลาดุกเราก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ พี่ปูไม่กินเผ็ดแต่ไม่กินเค็มนะคะ ถ้าเค็มพี่ปูไม่ได้เลยค่ะ น้ำตาไหลกินไม่ได้จริงกินไม่ลงค่ะ ต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก้อยปลาดุกของเรานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่เครื่องเยอะๆ เพราะว่ากินคนเดียวนะคะ พี่ปูชอบสมุนไพรนะคะ เรามาทานกันเลยนะคะ